สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นะฮะมาเจอกับผมก็จะเจอรถเข้าใหม่นะฮะวันนี้นะครับผมมีรถ ครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะถือว่าเป็นรถ rare item ก็ว่าได้ เพราะว่าโหค่อนข้างหายากมากนะฮะแล้วตัวนี้นะเป็นตัวรุ่นสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น All New นะครับ ตัวนี้นะฮะก็คือเจ้าตัว Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี นะฮะโฉมแชมป์ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะครับตัวเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆเลยนะ นะครับไมล์ใช้งานอยู่แสนกว่าโลนะครับได้เป็นตัวสุดท้ายนะ เป็นล้อแม็กดำภายในดำนะฮะนี่เลยใครที่สนใจนะผมบอกได้เลยว่าอย่าคิดนานนะถ้าคุณคิดนานนะคุณจะอดได้รถคันนี้แน่นอน นะเพราะว่ามีพี่ๆเพื่อนๆทักเขามาถามเยอะมากเลยแล้วก็นะครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับนะราคาไม่ถึง ห้าแสนนะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนก็จะอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับใครที่สนใจก็ทักมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับอันนี้ต้องย้ำอีกครั้งนะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะก่อนที่เราจะไปชมนะรบกวนพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับรายละเอียดตัวรถนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะต้องย้ำอีกครั้งว่ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ นะเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจผิดอีกนะครับนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะตัวนี้ก็ได้เป็นแชมป์เครื่องยนต์เบนซินนะฮะ สองจุดเจ็ด วี นะครับเบนซินล้วนๆนะครับได้เป็นโฉมสุดท้ายแล้วปี สิบห้าจุดสิบหก นะครับนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนแบบนี้กระจังหน้าก็เอกลักษณ์ของแชมป์นั่นแหละนะที่เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะฮะมีโลโก้อ่าโตโยต้าตรงกลางนะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นอ่าที่ครอบไฟนะฮะจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ นะล้อแม็กนะฮะจะเป็นล้อแม็ก Midnight Shine นะ นะตัว Midnight Shine แบบนี้เลยนะครับผม ค่อนข้างหายากนะสี่เก้าเก้าผมว่าไม่แพงนะครับไม่แพงนะฮะถ้าเพื่อนๆนะครับได้ไปโฉมใหม่นะราคาอยู่ประมาณเจ็ดกว่านะครับ นะครับตัวนี้ก็คือสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับตัวรถรายละเอียดต่างๆนะกันชนหน้าแบบนี้ที่แบบเห็นด่างๆจุดๆอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นสะเก็ดหินนะครับพี่เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับให้มาดูตัวรถก่อน นะครับ นี่เลย แล้วก็จะมีตรงนี้นะฮะที่เจ้าของเก่าเขาติดกระจกมานะฮะเดี๋ยวตรงนี้ผมเก็บงานให้ให้พี่ๆได้เห็นแบบสดๆเลยนะ นะฮะจะได้แบบตรงไปตรงมาพี่นะฮะตรงนี้ต้องมีเก็บงานแน่นอนนะครับนะเพื่อตัดสินใจได้ง่ายอีกนะครับผมก็แจ้งตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนตัวยางนะตัวนี้จะได้เป็นยางโอตานินะพี่ ยางโอตานิปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะเป็นล้อแม็กสีนะฮะสีเทาดำแบบนี้ดิสเบรกนะครับนะช่วงลงช่วงล่างต่าง นะครับเดิมๆไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นนะฮะรับประกันรับประกัน body โครงสร้างนะครับ นะบันไดเดิมนะฮะซุ้มล้อเดิมนะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้นะฮะภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้กระจกก็กระจกไหลน้ำเดิมนะฮะรูปแหลกหลังโครงหลังคาต่างๆนะพี่มาดูก่อน มาดูกันพร้อมๆกันเลยนะฮะหลังคาไม่มีด่างนะครับ นี่เลยนะฮะ สีนะฮะก็จะได้เป็นสีดำเงาๆแบบนี้นะครับก็โดยมองนะตาเปล่าตรงนี้นะครับก็ไม่มีสีผิดเพี้ยนนะ เดิมๆอาจจะต้องมีเก็บ เป็นบางชิ้นเดี๋ยวขอล้างอะไรก่อนนะครับนะแต่ body เรามาเน้นที่ body นะพี่ body โครงสร้างนะฮะประตูประตูต่างๆเดิมๆนะครับ ตัวน็อตนะฮะเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับเห็นไหม นะครับมาดูตะเข็บ ตะเข็บเวทอาร์นะพี่ นะครับดูกันแบบพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็เพิ่งมารีวิววันนี้แหละ นะครับรถเข้ามานะครับแก้มนะฮะพี่ แก้มนะครับน็อตไม่มีขยับนะ ภายในนะฮะจะเป็นโทนสีดำแบบนี้ ในส่วนของเบาะนะครับก็จะมีแตกลายงานหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะเดิมนะครับ แตกลายงานหน่อยถ้าพี่ๆท่านใดที่แบบไม่อยากให้ผมเก็บอยากได้แบบนี้ได้แบบอยากได้เบาะเดิมๆจากโรงงานก็ ไม่เก็บให้ได้เดี๋ยวเรานะครับ ซักนะครับในส่วนของตัวตรงนี้ให้นะครับผม นะ เครื่องเสียงนะครับก็เป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับนะมีกล้องถอยหลังมีเนต่างๆนะครับตัวนี้ นะครับผมแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับนะพวงมาลัย multi นะครับผม นี่เลยนะฮะเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันนะครับภายในก็ค่อนข้างสวยนะฮะค่อนข้างสวยเลยแหละ นะรถปีสิบหกนะครับ นะเบนซินหายากมาก หายากมากนะแล้วก็จะมีตรงนี้ให้พี่นะฮะแตกหน่อย นะครับภายในก็ติดพงติดพรมมาให้เรียบร้อยนะฮะเพดงเพดานต่างๆสะอาดนะครับ เพดงเพดานสะอาดเลยแหละนะครับไม่มีรอยยุงรอยยันนะครับผมนี่เลย นะเบาะแถวที่สองถือว่าสวยนะครับ เนี่ยตัวรถนะครับ นะปีสองพันสิบห้านะฮะรถสิบห้านะครับ นี่เลยนะฮะจดสิบหกนะตัวนี้เป็น สิบห้าจุดสิบหก นะครับ สีมันจะเอ็นออกดำมุกๆนะพี่ ออกสีดำมุกๆนะด้านหลัง นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายโดนัทแล้วก็โคมไฟด้านในจะเป็นสีดำแล้วนะฮะตัววิทนายชายเนาะนะครับผม นี่เลยนะฮะเป็นตัว สองจุดเจ็ด วี นะฮะแล้วก็กันชนหลังนะฮะมีตำหนิตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างต่างๆเดิมๆนะครับผม นะ กล้องถอยหลังมีมาให้นะครับแล้วก็ภายในนะครับสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะสติกเกอร์เหรียญบาทตรงนี้ นะครับแล้วก็นะครับน็อตไม่มีขยับนะพี่นะครับน็อตไม่มีขยับภายในถือว่าแทบไม่มีตำหนิแหละนะครับ ก็ปกติของรถมือสองถือว่าสวยนะภายในแบบนี้ถือว่าสวยนะครับไม่โทรมนะครับภายในไม่โทรมนะ กับราคาสี่เก้าเก้านะพี่ สี่เก้าเก้านะตัวนี้ถ้าพี่ๆจะสนใจซื้อสดนะฮะตัวนี้จะมีแหวกนะฮะ ตัวนี้จะมีแหวกนะฮะพี่นะครับ นี่เลยนะฮะคัสทรงคัสซีต่างๆดูเลยนะครับ เลขคัสซีนะฮะ สวยๆเลย นะครับเบ้าเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับ นะพี่ๆสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันก่อนได้นะฮะขับดีมาก ขับดีมากนะครับนะเอามาลองก่อนนะครับไม่แบบให้แก้ไขตรงไหนพี่แจ้งผมได้เลยเดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับ นะดูตรงนี้นะครับ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ นี่เลยนะฮะเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันนะครับกุญแจรีโมทนะฮะ นี่ไม่มีสนงสนิมนะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนะฮะ ก็ถือว่าสวยนะ นะรถปีสิบหกนะครับ สิบห้าจุดสิบหกนะครับตัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะฮะแก้มเดิมๆนะครับผม ห้องเครื่อง เนียนมากไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะฮะคางลงคางหน้าต่างๆนะเพจก็จะเป็นเพจ ปีสิบห้านะครับ นี่เลยนะฮะ นะก็ใครที่สนใจก็นะครับโทรหาผมได้เลยนะฮะศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะฮะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับกับตัว Fortuner สองจุดเจ็ด วี นะฮะ Auto ปี สิบห้าจุดสิบหก นะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พี่สนใจพี่ดูคลิปแล้วถ้าพี่สนใจนะพี่จองมาก่อน จับไฟแนนซ์ผ่านไม่ผ่านเราคืนมัดจำให้อยู่แล้วนะครับ นะ บอกได้เลยว่ามาไวไปไวแน่นอนนะฮะฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ